วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดงานศีรกรานพระภูบาลนวมินทร์ ในหลวงผู้ทรงสถิตในดวงใจ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมร่วมบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม วันนวมินทรมหาราช โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล คณะผู้บริหาร และบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งพิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีกล่าวสดุดีณลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พิธีสวดพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีเจริญจิตตภาวนาพร้อมร่วมถวายภัตตาหาร จตุปัจจัยและไทยธรรม พร้อมด้วยปาฐกถาเทิดพระเกียรติบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ เก้า โดยดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา อีกทั้งมีการแสดงดนตรีในบทเพลงพระราชนิพนธ์รัชกาลที่ เก้า จากวงดุริยางค์ทหารเรือ ณ โรงพยาบาลศิริราช